เออ
อะไรนะแก๊งหนุ่มด้านหน้าว่า อะไรนะ
อ๋อ
สแกนเหรอ
เรามีไหม
บอกเลยจ้ะ
จ้ะ
จากประสบการณ์นะคะที่พวกเราทัวร์คอนเสิร์ตมาที่ผ่านมานะคะหลายๆปีด้วยกัน
ฮะ
ด้านหน้าเวทีเนี่ยมักจะมีข้ออ้างมาให้พวกเราเสมอ
เออ
พี่ไม่พกเงินสดบ้าง พี่ไม่สะดวกมีเงินสดบ้าง
เออ
พี่สะดวกแต่สแกน เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะวันนี้มีนตราอินทิรานะคะเป็นศิลปินที่มีความเตรียมพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้ว
ครับ ครับ ยังไง
เราเลยมี คิว อาร์ code ให้ด้วย
โอ้โห โอ้โห แผ่นเบลเลอร์ โอ้ย
อ่า
เออ มา
อืมบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีข้ออ้างเด็ดขาดพี่ไม่พกเงินสดครับผมฮะ
เออ ครับ โอ้โห โอ้โห
สแกนเลยเดี๋ยวนี้บอสันบอลองต่ออืม
<laughs>
อยากจะบอกนะไอ
อะไร
คิว อาร์ code เราตั้งขั้นต่ำไว้ห้าร้อย
เฮ้ย
เท่าไหร่ก็ได้
มีการตั้งค่าไว้
อ๋อตั้งค่าไว้
เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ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 
โอ้โห
โอนมาทั้งหมดในจำนวนห้าแสนบาทขาดตัว
อืม
โอ้โห
ขอบพระคุณมากเลยนะคะนะคะอ้าวอุ้ยน่ารักมากเลยเนี่ย
เออ
แก๊งหนุ่มเนี่ยกว่าจะรู้สึกตัวเนี่ยมันสามเพลงสองเพลงเร็วสุดท้ายไง ยืนเก้อนะทีนี้ยืนเก้อนะทีนี้ ทีนี้มาในช่วงนี้เนี่ยจัดช่วงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเผื่อพี่ๆด้านหน้าเวที
ครับ
อยากจะฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษนะคะวันนี้
ฮะ
อยู่กันแบบว่า วันนี้เป็นงาน
เลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าอ่า
ใช่นะคะก็อยู่กันแบบว่าครอบครัวก็แล้วกันเนาะเป็นแบบ
ครับผม
ความรู้สึกเป็นแบบว่าครอบครัวอบอุ่นก่อนที่จะเดินทางข้ามปีไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะคะอ้าวพี่ๆหน้าเวทีอยากฟังเพลงอะไรมีใครอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า
จ๋า พี่ต่ายอรไทยเหรอได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ครับผม มักเบาอีสานใต้ให้ศิษย์เก่าดีเด่น
คนไหนศิษย์เก่าดีเด่นอ๋อ
ก็คนเมื่อกี้ไง
คุณพี่ที่เต้นเมื่อกี้
คุณพี่ตัวตึงอ่ะเป็นศิษย์เก่าดีเด่นนั่นน่ะ ไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทได้น่ะสิบสองบาทได้น่ะนะ
โอ้โห
คุณพี่ยุไซหรอวะเนี่ยคุณพี่ศิษย์เก่าดีเด่นยุไซวะเนี่ยอยู่ไหนคะมักบ่าวอีสานใต้เตรียมพร้อมแล้วคุณพี่ศิษย์เก่าดีเด่นพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมนะ แต่ว่ามีนตาที่ลาขออนุญาตอ่านเนื้อเพลงไปด้วยนิดนึงก็แล้วกันเพื่อความเป๊ะเพื่อความปังนะคะ สำหรับผลงานเพลงนี้ เรามาถึงอีสานใต้เราจะไม่มีเพลงนี้ได้ยังไงเรา
เออ ลองดูหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าว รุ่นสามสิบหกล้านลาเหรอ เอ หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบอกอีสานใต้หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องหักหักจนเบิดใจ น้องหักหักจนเบิดใจสิเฮ็ดจังใดจะสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่ป้องคนชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอได้อบัดนี้เด้เอเด้ เอ บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายกี่ทีน้องนี้ก็สัญญาบองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายกี่ทีน้องนี้ก็สัญญาน้องนั้นว่าอยากออกทุกอ่านใจว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าจังไดน้อ อยากให้ตั้งแฟนกันตรึม ไหนล่ะคนขอสิทธิ์เก่านะยังไม่ทันเห็นเลยเนี่ย ยุไซละวะเนี่ยเอ้า เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องแฟนน้องเพลงน้องกันตรึมน้องเพลงนักกันตรึมนักเจ้าพรึมพรึมเป็นภาษาค่ะแม่ ยังยัง ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตายังใจถึงแท้จ้องตาใจเต้นคึกแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสานใต้ พอพอพอ พอพอเท่านี้พอ
ทำไมครับ
ขอฟรีขอฟรีแค่นี้พอ
ว้าย
ไหนล่ะร้องจนร้องจนไปจบเพลงแล้วศิษย์เก่าดีเด่นยังไม่ทันเห็นลุกขึ้นมาเต้นด้วยเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงอุ้ยมาช้าไปนิดนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเราจบเพลงให้เขาไปก่อนแล้วขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สาวกันตรึมพี่ไผ่บ่ ยากระบนี้คอย มาสุรินทร์กับฝึกมาเพลงเพลงเดียวได้ปะเนี่ยฝึกมาเพลงเดียวปะเนี่ย
เออ เออ
ฝึกเพลงของอันนั้นนี่
เออ
สาวกันตรึม คุณพี่สาวกันตรึมร้องไม่เป็นเปิด ยูทูบ ไปฟังใส่ไมค์ได้ไหม มีเมื่อกี้คุณพี่คนสวยขอพี่ต่ายอรไทยมาใช่ไหมคะทางนู้น
ฮะ
มา
พี่ต่ายพี่ต่ายในเพลงนี้จริงๆปล่อยมานานมากแล้วนะคะแต่ว่ามีนักร้องรุ่นใหม่อุ้ยนักร้องรุ่นใหม่ นักร้องสตริง เออพี่ปามี่นะคะนำมาร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จ๋า ห้าร้อยขอกี่เพลงก็ได้แต่ว่าร้องได้ไหมเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง โอ้ย สแกนจ่ายให้ด้วย
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะสสแกนจ่าย
นักร้องร้องได้ไหม
นักร้องได้หรือเปล่า
ไอ้นี่เหรอไอ้ สมาระหสโมระโหสมาระโหสมาระโห หนูขอคิดอีกทีหนึ่งของหนูขอคิดที เดี๋ยวหนูจัดเพลงนี้ให้พี่คุณพี่คนสวยกันนะคะเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะเพลงนี้ จากพี่ต่ายอรไทยนะคะเพลงนี้นะคะ ก็หัวอายทิ้งไป ก็หัวอายอยู่น้ำเขา ก็หัวหักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็หัวอายเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเหตุจังใด จังสิลืมอายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้เศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักทีเอ้าสั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมาหลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ เธอใดเธอนั้นตัวใจว่าให้เศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้ สั่งได้สั่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ คึดยากละบานี้เด้บานี้
ฮะ
ในใจอยากได้คุณพี่ขอเพลงหรือคุณพี่บอกความในใจอะไรคะตอนนี้หรือเปล่า บอกความในใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม สิทธิ์นี่ไงเมื่อกี้ เมื่อกี้สาวไอ้นี่ให้หายไปเลย
เออ
<laughs> คุณพี่คนสวยมีเพลงอื่นอีกบอกคุณพี่ มีเพลงอื่นอีกบอกค่ะที่อยากฟัง
เออ
ลองดูได้ไหม
ลองได้ดิ
ลองดู พี่แอนอรดีมาร้องตอนนี้ใช่ไหมฮะ อืม ลองมึงเด้อบัดนี้เด้อค่ะเด้อหนูยังไม่เอาตังค์ก่อนหนูยังไม่เอาตังค์ก่อน มีนตาลที่ร้านนี่เป็นศิลปินที่แฟร์อยู่แล้ว เพลงไหนนะคะที่ขอขึ้นมาแล้วร้องไม่ได้หนูไม่เอาตังค์แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพลงไหนที่ขอมาแล้วไม่ให้ตังค์หนูร้องได้หนูทวงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า <laughs> เออ
ลองเบิง
ลองดูลองดู
เอาเนื้อมาให้นักร้องด้วย เร็ว บ่เคยลองกับได้ลองงานนี่ละบาทที่นี่มิ่นตาวันนี้ เอายัง อ่ะแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดว่าโทบักคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมื่อนำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนาย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่สบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วหัวรอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปรอลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนาย
อ่ะแค่นี้เหรอ โอ้โหกำลังกำลังเคลิ้มเลยอ่ะ
พอได้ไหมคะ หนูพยายามที่สุดความสามารถที่เกิดมาเป็นศิลปินแล้ว ให้คุณพี่คนสวยนะคะ ครับคุณพี่คุณพี่แบงค์อะไร คุณพี่แบงค์ห้าร้อยเอาเอามาสี่ร้อยท่อนหน่อยเย็นแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้ยมีทอนด้วย
สักครู่นะคะ สักครู่เดียวหนูร้องให้ท่อนเดียวร้องไม่จบเพลงหนูเกรงใจหนูทอนให้มาสี่ร้อยบาท
โอ้ย
อ้าวคุณพี่คะขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่ ขอบคุณครับขอบคุณอายครับผมนะคะเอาละค่ะก่อนที่จะพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง สุดท้ายกับพวกเราในค่ำคืนนี้ มีเพลงซึ้งๆเพลงนี้นะคะ มาฝากทุกท่านด้วย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หนูเชื่อว่าเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนได้มารู้จักกับหนูเด็กผู้หญิงที่ชื่อมีตาลทิรามากเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพลงนี้ เพราะฉะนั้นด้านหน้าเวทีร้องได้เพลงนี้ซอยกันห่องดังๆเด้อค่ะเด้อ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักเธอ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ วันที่ได้คำตอบค่ะมอบให้กับทุกคนที่อยู่ด้วยกันวันนี้เลยก็แล้วกันด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บอกไม้บอกมือหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากก็สุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกัน ทั้งทั้งที่ร้องไห้ ป้าแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักก็เดิมได้ซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักเธอนั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ น่ารักมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หน้าเวทีพอจะร้องเพลงนี้ได้อยู่ไหมคะ ได้อยู่นะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะโอกาสดีๆแบบนี้นานๆทีเราจะได้มาเจอเจอกัน หนูเลยอยากชวนทุกท่านนะคะหน้าเวทีร่วมร้องเพลงนี้ไปด้วยกันเพื่อสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะในค่ำคืนนี้นะคะอานะ พร้อมนะท่อนฮุกนะคะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัว มาหนึ่งสองสามเออแต่สุดท้าย วันนี้ยิ่งรัก เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า ว่ารักเธอนั้นเป็นแบบไหนวันนี้ยอดเยี่ยมมากค่ะป้ายแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมได้ซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักเธอ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักเธอนั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะขอบคุณนะคะขอให้ความรักโอบกอดทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ ได้เลยครับ ได้เลยครับ ไม่อยากจะบอกแบบนี้แต่ก็ต้องบอกทุกคนว่าเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายกับพวกเราในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ แหม เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปไวเสมอเลยนะคะแต่ว่า ก่อนจะไปขอทิ้งท้ายด้วยเพลงตัวเองนะเพลงนี้นะคะร้องได้ช่วยกันร้องเต้นแรงส่งท้ายด้วยกันกับผลงานเพลงห้ามตัว ไป เฮ้เฮ้เฮ้ หนึ่งสองสามไป ฮ่าฮ่า ฮักฮักฮักเธอให้ก็ทวิตเตอร์เทรนด์หนึ่งของโลกคุณได้ฮักฮักฮักเธอให้ก็การบินไทยฮักกันหลายกว่าฟ้าพุ่นเดฮักฮักฮักเธอให้ก็สึนามิที่เกิดขึ้นในทะเลฮักฮักฮักเธอต่อกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลยล่ะ ยายาเห็นผู้สาวงามงามเย็นแนมอยากทักนำใด ยายา อยากจะมันเที่ยวไล่โพดไปไปทั่วทีบนะ ยายา หูอยู่ตัวใจเฮาบอดีขึ้นจังหน้าตา หักแต่เฮาคนเดียวก็พอแล้วเด้อ อย่าคิด อย่าคือตัวกัน บทสันตายแท้เด้อเธอทุกคน ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาก็ให้ไอจีลมเฟซชื่อจะลมทั่วโลกมาฝืนเด้อเด้อเธอ ถ้าเธอนั่นตัวกันละขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าหัวชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบอกว่าฮ่า เอา เอาฮ่า หากตัว โอ้ยเอารับช่วยกันมาอ้อยไม่ไหวรักจริงๆจะโดนเธอทิ้ง
รักจริงๆแต่โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายคนหวยได้พี่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรู้อยู่แล้วเธอตัวท็อปนั้นไม่ใช่บวย
Number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้โวย Come on baby you can be my lady
Lady lady.
ขอโทษเธอดีกันนะโอเคให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่ายิ้ม ฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่ากูกันพร้อมหาให้ในสู่ยังฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่าในนางตายแทนกระไดพุ่นเด้ สิเฮาเบาจังบัดเธอตอบได้แค่โอเค ฮักกันแล้วอ่านแท้เข้าใจตรงนี้กันเด้อ อย่าคิดอย่าคิดตัวกันอ่ะบทสั่นตายแท้และเธอพร้อมกัน ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาก็ให้ไอจีลมเฟซชื่อจะลมทั่วลงมาปืนเด้อเด้อเธอป้า เธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าหัวชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบอกว่าห้าม โอ้ เอาห้าม ห้ามตัว โอ้ โอ้ โอ้ห้ามตัว
เฮ้ย
วันนี้ขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาเจอกันในวันนี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ส่งเสียงให้น้องมีตายที่รายหนึ่งทีหน่อยเร็ว วันนี้พวกเราทีมงานอย่าอย่าอย่าเด้อแบนแล้วก็มีตายที่รายนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับผม ในวาระใกล้นี้วันปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆทุกคนพบกับสิ่งดีๆแล้วกันนะครับผมและพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ขอบคุณมากครับผม